สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK Movie กันอีกแล้วนะครับโอเคทีนี้นะครับผมเนี่ยอยากจะไปลองดูกันว่าไอสัตว์ที่เราต้องการนะครับที่เราอยากขึ้นขี่นะครับไม่รู้ว่าเราจะขึ้นขี่ตัวไหนดีนะครับสัตว์แต่ละตัวนะครับที่ผมเคยเห็นนะครับมันก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยครับไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนนะครับถ้างั้นผมลองเอาไอตัวนี้ดีกว่าครับลองไอกิฟฟินไปเลยครับ ไป ลองดูกันเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดีนะครับจะทำยังไงดี ไม่รู้ว่าไปแล้วจะสนุกหรือเปล่านะครับ เราไปหาเกาะตรงนั้นเลยดีกว่าครับ เกาะตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นที่ผสมพันธุ์ของแองไคโลนะครับ ลองดูได้เลยนะครับ ว่าแองไคโลของผมเนี่ยมีกี่ตัวนะครับ นี่ครับ ข้างล่าง เห็นหรือยัง ค่อยๆบินช้าๆ ลงไปช้าๆ เรียบร้อย แองไคโลนะครับ ทั้งมีตัวผู้และตัวเมียนะครับ ที่ผมเอามาผสมพันธุ์กันนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผสมพันธุ์แองไคโลนะครับ แบบนี้ดูสวยงามมากเลยครับ เห็นหรือยัง สวยงามนะครับ ดูสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แบบนี้ใครคิดว่ามันไม่สวยก็แล้วแต่เลยครับ แต่ผมคิดว่ามันสวยนะครับ สวยงามมากเลย แต่ผมอยากดูว่าใต้น้ำมันมีอะไรบ้างนะครับ ไอ้ใต้น้ำก็ใสนี่หว่าน่าทำเป็นบ้านได้นี่ตรงแถวนี้นะครับ น่าทำเป็นบ้านได้เลย เราดูที่อื่นกันเลยดีกว่าครับ อยากรู้ว่าที่นั่นมันมีตัวอะไรมาเกิดบ้างครับ ตรงเกาะนั้นมีอะไรมาเกิดบ้าง เราต้องลองดูเลยครับ อันนี้คืออะไร Enforcer เหรอ มี Enforcer แบบธรรมดาด้วยนี่หว่า นี่ไง เห็นยัง Enforcer ธรรมดาก็มีครับไอ้แบบนี้ ฆ่า Enforcer ไปก่อนเลยนะครับ ไม่รู้ดิ น่าจะเก็บของได้ เก็บไปก่อนครับแบบนี้ เก็บไปก่อนเลย เรียบร้อย เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างตรงแถวนี้นะครับ นี่ไงแมงมุม แมงมุมนะครับ เยอะเลย นะครับ นี่ไง เห็นไหม แมงมุมเพียบมหาศาลครับ ถ้าเป็นจราก็มาครับยังไงโดน มีพวกโดนด้วยครับไอ้แบบนี้ นี่ไงเห็นไหมมีโดนด้วย อะไรเล่าตายซะ เราเอาคิดตินมาก่อนนะครับ ต้องวิ่งไปเอาคิดตินเลยแถวนี้มีพวกบูลด็อกมาเดินเล่นด้วยดีกว่า นี่คืออะไรอัลฟาป่ะไอ้นี่นี่หว่าตัวธรรมดา นะครับ อัลฟาจะตัวใหญ่กว่าตัวธรรมดานะครับไอ้แบบนี้ และหางจอกใหญ่ๆด้วยครับ ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เลเวลเท่าไหร่ ตอนนี้เลเวล100กว่า เฮ้ย อะไรเนี่ยฮะ มีอะไร ตายซะสิ ไม่รู้มีของตกหรือเปล่า ไม่มีไม่มีครับ ไม่มีของตกเลย เฮ้ย ทำไม Defense Unit ทำไมมันทำร้ายวะ ปกติมันจะไม่ทำร้ายพวกเรานะ มันเป็นอะไรของมันวะ Defense Unit พวกนี้ Defense Unit นี่มันบ้าไปแล้ว เสือล่ะ Sabertooth C นี่หว่า เนี่ยเสือ C ทั้งนั้นเลยครับพวกนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าเสือ C มันหมายถึงอะไรนะครับไอ้ตรงนี้ พ่นไปเลย ตาย ตายทั้งหมดแหละ พ่นอีกไหม ตาย ตายเลย ตรงนั้นล่ะ ข้างหลังก็ตายด้วยใช่ไหม Stego Stego ไม่ใช่ corrupt ครับ ถ้าไป corrupt นี่ต้องรีบฆ่ามันเลยครับ ถึงแม้จะเป็นเมืองแห่ง corrupt ก็เถอะ ไม่ได้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ ขึ้นไป ลองดูดิ ตรงนี้อะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ ตรงนี้ไม่มี ยังไงมังกร ตายซะ ตายไหม ตาย นะครับ ตายแล้ว เฮ้ย T-Rex อ่ะ เฮ้ย T-Rex ปีนต้นไม้ได้ เอาจริงดิ มันปีนต้นไม้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ฮะ โอ้ย ปีนต้นไม้ได้ก็ไม่บอก ตัวนี้อ่ะ สีสวยหรือเปล่า อ๋อ T-Rex Tek นี่หว่า สีสวยงามมากเลยครับแบบนี้ เห็นไหม สวยงาม สวยงามครับ ทำอะไรตรงนี้ฮะ ทำอะไรกันตรงนี้ ตาย ค่อยๆครับ ค่อยๆบินไป พ่นอีก ตาย เอาดิ เอาดิ เลือดเท่าไหร่วะไอตัวนี้ เป็นอัลฟา เป็นอัลฟาติดเชื้อแน่นอน ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง เป็นอัลฟาติดเชื้อจริงๆด้วยครับไอแบบนี้ เห็นไหม นี่ไง ฆ่ามันเลย อัลฟาติดเชื้อแน่นอน เห็นไหม เอาดิ เอาดิ โอนไปเลย อะไรของมันวะ ไป อัลฟาติดเชื้อ ตัวนี้ล่ะ ขอรับอย่างเดียว ไม่ต้องไปยุ่งหรอกครับ มันจะมีพวกอัลฟาติดเชื้อคอรับด้วยนะครับ ฆ่ามัน ตรงไหนแล้ว มาดิ ตาย ตายซะ เอาไงเล่า ตาย อย่าให้เหลือเลย แม้แต่ซากเดียว ตาย อยู่ไหนอยู่ไหนอีก มีไหม ตรงนี้ไม่มีครับ นี่ไง มี raptor ด้วยครับ ตายซะ สีสวยก็จริงแต่ต้องตายก่อน Enforcer Enforcer ยังไม่มาครับนี่เห็นไหม นี่ภูเขายังติดเชื้อของ corrupt เลยครับ แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่มีชีวิตยังติดเชื้อได้เลยอ่ะดูดิเห็นหรือยัง นี่ไงมาทำอะไรกันตรงนี้ฮะ ทำอะไรกันตรงนี้วะ มาไงเล่าไอ้ซะ มาเที่ยวเฉยๆมาเที่ยวเฉยๆ รัศมีใกล้แล้ว ไอ้ นั่นล่ะ ตายไหมตาย พวกคอรับนี่มันมีเพียบเลยครับ เกิดเพียบจริงๆ นะครับไอ้แบบนี้ แองเคโล รู้แมงมุมมึงจะทำอะไร ตายซะ ตรงนั้นล่ะตะขาบแน่นอน งูเหรอ งูมันจับ passive นี่หว่า ตาย ตายซะ ตาย ตรงนี้ล่ะคือตัวอะไรวะ อ๋อไดโนนิคัสนี่หว่าเฮ้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ พวกไดโนนิคัส อัลฟาตาย ขอรับอัลฟาก็ต้องตายเหมือนกันครับแบบนี้ นี่ล่ะตาย อะไรที่เป็นเส้นหนามต้องตายให้หมด นะครับ คือต้องตายทันที แอฟฟอสเซอร์เหรอ สีสวยนะเลเวล 1000ด้วยเป็นตัวเมียนะครับ แอฟฟอสเซอร์นี่ออกลูกเป็นตัวนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย ทำการผสมพันธุ์ได้นะครับออกลูกเป็นตัว ผมเคยให้มันออกลูกเป็นแฝดมาก่อนแล้วนะครับ ตัว ARK Eternal นะครับ ต้องรีบก่อนแล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่อยากเล่นน้ำเว้ยอยากเล่นน้ำเว้ย ไม่รู้ว่าข้างล่างมีตัวอะไรหรือเปล่านะครับไอ้แบบนี้ อันตรายก็อันตรายจริงนะครับ ตรงนั้นล่ะ ผมค่อนข้างชอบนะครับ ดูพื้นน้ำดิ พื้นน้ำเห็นไหมเห็นไหม พื้นน้ำนี่ทำเหมือนจริงเลยครับไอ้แบบนี้ เห็นหรือยัง พื้นน้ำอย่างสวยนะครับแบบนี้ ฆ่าฉลามฆ่าฉลามก่อน ฉลามแม่งฆ่าไม่ถึงว่าเป็น toxic ด้วยครับแบบนี้ นี่ไง นี่มัน Primal นี่หว่า ว่าไง Primal อยู่ถึงไหมอ่ะ ตายไหม ถึงหรือเปล่า ตบถึงครับตบถึง พอ เห็นไหมขนาดอยู่บนฟ้านะครับเป็นยังตามมาได้เลยครับมาอยู่ในน้ำแท้ๆมันเสียเปรียบเราอะเนี่ย มันเสียเปรียบเราครับตอนนี้ ถ้าเราลงในน้ำเนี่ย เราเสียเปรียบมันแน่นอนนะครับไอ้แบบนี้ ลง เรียบร้อย ถึงบ้านจนได้ครับ ถึงบ้านทันที จอดสัตว์ที่ไหนดีวะ จอดสัตว์ตรงนั้นดีกว่าครับไอ้ตรงนี้ จอดที่เดิมเลย กระโดดลงน้ำเฮ้ยน้ำใสอะเนี่ย แบบนี้นะครับ น้ำใสมากเลย ถึงแล้ว นี่สัตว์ Aberration นะครับ สวยงามนะครับ สัตว์ Aberration สวยงามมากๆเลย เห็นยังมีสีม่วงกับสีเขียวครับ สวยงามสวยงาม แล้วก็มีโดโด้ตัวนี้อีกครับ ว่าไงโดโด้ มา ลองดูดิว่ามันดูเคไหม นี่สวยงามสวยงามครับ ปิดกล้องดีกว่า เพื่อให้เห็นความสมจริงมากยิ่งขึ้นครับแบบนี้ สวยเลยครับ สวยเลย สวยเลยปิดกล้องผิดแท็บด้วย กระโดดยากจริงๆ ดูดิไอตัวนี้ เป็นไง สวยหรือเปล่า โอ้ น่ารักดีนะเนี่ย พอพอ นี่ Alpha Spino กับ Alpha Rat นะครับ เห็นไหม Alpha Rat อันนี้เป็น Fable นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวเป็น Fable ของจริงนะครับ เห็นไหม Fable level 1,000กว่าครับ สัตว์ Extinction ก็จะเป็นพวกอัลฟาสัตว์ Primal Fear ก็เห็นแล้วใช่ไหมนี่ไง เห็นไหมพวก Primal Fear อันนี้ก็เป็นพวก Primal Fear ครับ เนี่ยเห็นไหม Toxic กับ Apex เนี่ยเห็นไหม Apex Raptor กับ Apex Toxic นะครับ เฮ้ย Apex Toxic มีด้วยเหรอวะ มีหลุมขุดแร่ด้วยครับ ไม่ต้องไปเอาที่ไหนไกลเลยครับแค่นุกกับกิฟฟินอ่ะมาอยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับลองออกไปข้างนอกดูดิ เฮ้ย ข้างนอก อันตรายอันตราย ไม่รู้มันตามมาหรือเปล่าแบบนี้ไม่ต้องดีกว่า เป็นพวกอุปกรณ์ tech ทั้งนั้นเลยครับ อุปกรณ์ tech นะครับ พวกนี้มันใช้ element มีโต๊ะ craft ของพวก Primal ด้วยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะ craft ของชุดด้วยครับ โต๊ะ craft ชุด พวกชุดอะไรต่างๆ สุดยอดแค่ไหนแล้ว พวกชุดพวกอะไรประมาณนี้ครับ คงจะไม่มีอะไรมาก พวก tech ต่างๆนะครับนึกว่าพาหมูป่า Megapithecus Alpha Rex เป็นอัลฟาจริงๆนะครับ ผมไม่ได้โกหกเนี่ยเป็นอัลฟานะครับ แต่ผมไม่เห็นมีรังสีออกจากตัวมันเลยนะครับ รังสีมันจะออกมาจากตรงไหนก็ไม่รู้ล่ะ นี่คือ Alpha Rex ของจริงเนี่ยทั้งสองตัวเลยเห็นหรือยังแต่ผมจะให้ดูทั้งสองตัวเลยเป็น Alpha Rex ของจริง เห็นหรือยังนี่แหละ Alpha Rex หมดแล้วล่ะ แค่มาฆ่าสัตว์เล่นๆเท่านั้นเองครับแบบนี้ โอเคครับ ใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ